ที่ไหนลูก
ฮะ
น้องแพรวมาที่ไหน
เอามาที่ทะเลไง
ทะเลที่ไหนคะ ทะเลที่ไหน
ไม่รู้แค่กรุงเทพ
สวนสน
ตัวคน
ที่หัวหิน
หอยหง
ใช่ สวนสนหัวหิน พักโรงแรม ที่สวนสน ข้างนอกเป็นทะเล โอ้น้องแพรวสนุกมากเลย เย็นไหมลูก ร้อนไหม อุ่นเหรอน้ำอุ่นเหรอลูก
ใช่
ระวังมันลึกนะ ระวังน้ำลึกนะ ไหนลงลงเดิน ระวังนะลูก เดินไปอีกได้ไหมมันลึกไหมลูกเดินไป
ฮะ
ก่อไว้ก่อไว้ ลึกไหมคะ ลึกเหรอระวังนะ
เดี๋ยวแพลวดำน้ำก่อน
อะไรลูก <laughs> สนุกไหมคะ
กันเดิน
สนุกมากเลย
ตัวนู้น
หืมทำไมเขา
ตัวนู้น
อะไรลูก
ตัวนู้น อะไรดูตัวนู้น
ตรงไหนคะ
ตัวนู้น
โอ้ยหายแล้ว หลอกพ่อ <laughs> หลอกพ่อเหรอเนี่ย หลอกพ่อเหรอเนี่ยฮะ หลอกพ่อเหรอ อากาศร้อนร้อนมากเลยมาเล่นน้ำสบาย
ดูดูนี่นะ
ตรงนู้นก็ทะเลทะเล
ดูนี่นะพ่อเล็ก
น้ำแห้ง
อะไรดูนี่นะ
ว้าย <laughs>
ข้านอนตรงนี้
นอนตรงนี้เหรอ
ถ้านอนตรงนี้ได้ยังไง ทำไมเล่นตรงนั้นก่อน ตรงนี้เย็นมากเลยนะ
น้ำลึกนะตรงนั้นน่ะระวัง
ไม่เรือแค่วุ้นน้ำเอง
ว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
ผู้ชายว่ายน้ำ